สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยวันนี้สวยมากตรงธีมสีทองเนาะน้ำเงินทองแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา สวัสดีค่ะใบเฟิร์นสุทธิยาค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มากับใครคะ
วันนี้ก็ควงคู่มากับพี่จ่อย ควงคู่มากับพี่ชายค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะดีใจ วันนี้ก็ได้เจอพี่ๆศิลปินหลายๆคนนะคะ แล้วก็โอ้มีทั้งนักร้องนักแสดงที่มาร่วมกันในงานในครั้งนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
เห็นว่าเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาด้วยใช่ไหมคะชื่อเพลงว่า
ค่ะใช่ สาวนาหาคู่ค่ะ
เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร
เป็นผลงานเพลงลูกทุ่งเนาะลูกทุ่งแบบฟังสบายๆค่ะก็เป็นแนวเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นแนวเพลงที่ตัวเองถนัดแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็มีโอกาสได้รับผลงานเพลงจากครูชลธีธารทองใช่ก่อนที่คุณพ่อจะเสีย ใช่ค่ะแล้วก็ได้นำผลงานเพลงนี้มาสานต่อ
ถือว่ากลับมาทำแนวเพลงที่ตัวเองถนัดอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายไปนานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วแบบเนื้อเพลงมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
สำหรับเนื้อเพลงก็เป็นแบบเหมือนสาวชาวบ้านเนาะที่แบบเหมือนหาคู่นั่นแหละแต่ว่าคือการที่จะมีคู่เนี่ยก็ต้องแบบมองสักนิดนึงว่าเราแบบอยากได้เนื้อคู่แบบไหนอยากได้คนที่แข็งแรงอดทนอยู่เคียงข้างกายเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้ว feedback หลังจากที่ปล่อยเพลงออกไปเป็นยังไงบ้างคะ
feedback ดีมากๆเลยค่ะแฟนเพลงให้กำลังใจเยอะมากๆแล้วก็มีทั้งเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นแนวเพลงที่เหมาะกับใบเฟิร์นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนมากๆนะคะที่คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงที่ใบเฟิร์นทำออกมารวมถึงผลงานเพลงสาวนาหาคู่ด้วยค่ะ
ค่ะความรู้สึกในวันนี้ที่มาร่วมงานคมชัดลึกลูกทุ่ง
ค่ะ
เราในฐานะคนลูกทุ่งเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ1ครั้ง1ปีจะมี1ครั้งเนาะในการรวมตัวศิลปินทั่วทั้งประเทศเลยมาอยู่ในงานนี้แล้วก็ การที่แบบมีผลงานเพลงต่างๆเข้ามาชิงในแต่ละรอบนี่ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่หลายๆคนจะได้รับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆใบเฟิร์นก็เคยได้มีโอกาสนั้นเมื่อหลายปีก่อน <laughs> ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีรายชื่อเข้าชิงในแต่ละสาขาด้วย
อัปเดตชีวิตส่วนตัวกันหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะนอกจากปล่อยเพลงใหม่
ค่ะ อะฮะตอนนี้ใบเฟิร์นก็มีรับทั้งพิธีกรค่ะทำงานทางด้านหน้าจอมากขึ้นนะคะรับบทบาทในเรื่องของการทำรายการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีรับคอนเสิร์ตด้วยก็ยังร้องเพลงอยู่นะคะเผื่อหลายๆคนจะแบบว่าเอ้ยหายหน้าหายตาอะไรอย่างงี้
รับงานเยอะขนาดนี้แบ่งเวลายังไงในการดูแลตัวเองในเวลาพักผ่อนเพราะทำหลายอย่างเหลือเกิน
อือหือ ก็พยายามอะค่ะเหมือนพอเรามีเรื่องในการทำงานเยอะมากขึ้นเราก็จะรู้ช่วงเวลาของตัวเองมากขึ้นเราก็จะแบ่งเวลาได้ก็พยายามหาเวลาให้ตัวเองมากขึ้นแหละทำงานด้วยก็สนุกกับการทำงานไปด้วยให้เหมือนไปท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบกระซิบได้ไหมคะตอนนี้มีคนรู้ใจหรือยัง
<laughs> มีคนรู้ใจหรือยังเอาเป็นว่า มีคนคุยดีกว่ามีคนคุย
หัวใจไม่ว่างเนาะ
หัวใจไม่ว่าหัวใจก็ยังสีชมพูอยู่นะแต่ว่าใครๆที่เข้ามาก็คือแบบว่าเป็นความรักที่ดีให้กันได้อะไรอย่างงี้ดีกว่า
เป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนในชีวิต
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากให้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะแล้วก็ฝากเพลงใหม่ได้เลย
ค่ะก็ฝากผลงานเพลงสาวนาหาคู่นะคะเป็นผลงานเพลงใหม่ของใบเฟิร์นสามารถติดตามรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube Channel ใบเฟิร์นสุทธิยา Official นะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงทางหน้าแฟนเพจ Facebook ใบเฟิร์นสุทธิยาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ